สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หน้ามันมาก วันนี้เรามาซื้อของกันนะคะ นี่มาดูกันเลยนะคะ วันนี้มีผ้าคลุมไหล่สวยๆ แล้วก็กระเป๋านะคะ มีผ้าคลุมไหล่แล้วก็กระเป๋าเด้อ กระเป๋าวันนี้เอาไปสี่ใบนะคะ ของไม่เยอะนะคะ เพราะว่าวันก่อนเราเราเอาไปเรายังไม่ได้ไลฟ์ขายเลยนะคะ นะ แต่ว่ากระเป๋าก็ถึงไม่ได้ไลฟ์ขายก็ใกล้หมดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอ่อหิวไหม
กินมาแล้วกินขนมมาแล้ว
<laughs> ใช่สินั่งพ่อนั่งอยู่ในรถนะคะ แล้วแม่ก็ลงไปซื้อผ้านะ แม่หิวนะคะ หิวข้าวมากหาก๋วยเตี๋ยวกิน ระหว่างทางนะพ่อนะ กว่าจะถึงบ้านเรานะคะร้อยกว่าโลนะ แม่คงทนไม่ไหวเดี๋ยวเหี่ยวตายในนี้แหละ นะคะ กินขนมเซเว่นนะ ไม่อุ่นท้องนะคะ ว่าจะซื้อนมก็ลืมนะ ซื้อแต่ขนม วันนี้ขากลับแล้วนะคะ ตอนนี้ขากลับสิบห้านาฬิกา ถึงบ้านน่าจะประมาณสักสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดไม่เกินสิบเจ็ดครึ่งนะคะ เพราะว่าพ่อขับรถยังไม่เก่งนะคะ ไม่เหมือน แนนนะ เพราะเวลาที่แม่รีบๆนะคะ แม่ก็จะให้แนนพามานะคะ แนนจุศูนย์ศูนย์แปดนะลูก ช่วยฝากช่องนะคะ ฝากติดตามช่องแนนจุศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็สหายพายุด้วยนะคะ พี่ชมพู่เพชรด้วยเด้อ ฝาก เอฟ ซี แม่นะคะ ติดตามช่องแนนจุศูนย์ศูนย์แปดด้วยนะคะนะ แนนเป็นเด็กดีนะคะ มาน้องเป็นเด็กดีนะ มีน้ำใจนะคะ ตอนนี้ไปทำงานที่ที่ศรีสะเกษนะคะ ไปทำข่าวที่ศรีสะเกษนะ แม่คิดถึงอยู่นะ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มไม่รู้ ไม่รู้จะเห็นพ่อแม่หรือเปล่านะ คุณนฤทธิ์ลูกชายคนโตนะคะ แล้วก็น้องเป้อมรินทร์นะคะ ทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะ ทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะ เป็นสื่อที่น่ารักมากๆ มีน้ำใจนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกอะไรกับ ช่องไทยรัฐอมรินทร์หรือว่าสื่อช่องใหญ่อย่างช่องสามหรือว่าช่องต่างๆนะคะ แต่สำหรับพวกเราแล้วทุกคนที่เข้ามาคือมีน้ำใจทุกคนเลยนะคะ เมื่อวานเมื่อคืนนะคะ ตอนเย็นนะ ไม่ใช่เมื่อคืนหรอกตอนเย็นนะคะ ก่อนไลฟ์สดนะ ก็มีพัสดุกล่องนึง มาใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
เป็นผลไม้นะคะ มะยงชิดจากพี่ออยช่องสามนะคะมะยงชิดนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะแอดมินมายืนเฝ้าเลยนะแบบ เออแม่ก็บอกแอด อ้วนนะแต่มะยงชิดไม่อ้วนหรอกกินได้กินเถอะ <laughs> นะคะ น่าสงสารนะคะ คนอ้วนนะคะ น่าสงสารมากๆ เพราะว่าเขาต้อง เอ่อ ต้องอดทนนะคะ เวลาเจออาหารที่น่ากินแล้วก็อยากนะคะ ต้องกินแค่พอประมาณนะคะ แต่คืออ้วนอะนะยังไงมันก็อ้วนน่าสงสารมากต้องอดอาหารที่แบบที่ชอบนะคะ ผู้หญิงก็ อยากสวยอยากงามนะคะ รักสวยรักงามเป็นธรรมดาแม่ชมพู่ก็น่าสงสารตรงที่กินอะไรก็ไม่อ้วนนะคะ อยากอ้วนนะคะ คนอยากอ้วนก็ไม่อ้วน คนอยากจ่อยก็ไม่จ่อยเด้อ เขาก็อยากแบ่งให้แม่สักคนละสามกิโลเหมือนกันนะคะแอดมินนะ <laughs> คนที่อยากอ้วนก็ไม่อ้วนคนที่อยากผอมก็ไม่ผอมนะคะ ต้องกินแค่แบบ กินด้วยความยับยั้งชั่งใจนะแบบอาหารอร่อยเขาก็อยากกินให้อิ่มนะคะ น่าสงสารมากๆแอดมินแม่ก็น่ารักนะคะทุกคนนะถ้าแม่มาซื้อผ้าแบบนี้กลับบ้านค่ำนางก็จะทำไข่เจียวรอนะคะทำกับข้าวรอนะ นี่นี่วันนี้ที่แบบว่าขากลับนี่กลับบ่ายสามนะคะปกติแล้วเราจะ เราจะขากลับเนี่ยจะเริ่มต้นออกรถสิบเจ็ดนาฬิกานะคะเมื่อก่อนนะ แต่วันนี้คือไม่ต้องขออภัยลูกค้าด้วยที่มาส่งของเร็วนะคะมาส่งของสิบเอ็ดโมงนะคะ นะวันนี้คือออกมาก่อนเที่ยงนะคะมาส่งของสิบเอ็ดโมงนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่รอลูกค้าเลยที่หน้าร้านนะคะวันนี้นะเป็นวันหยุดด้วย เพื่อที่เราจะได้กลับให้ทันไลฟ์สดแล้วก็ได้พักผ่อนบ้างนิดหน่อยนะคะได้ได้เอาผ้าออกจากถุงแล้วก็ จัดของอย่างดีนะคะจะได้ไม่ไลฟ์แบบเอ่อไม่ได้เตรียมตัวนะคะนะ ทุกครั้งที่เรากลับไปถึงบ้านนี่แบบเอ่อยิ่งช่วงนั้นไลฟ์ทุ่มหนึ่งนะคะไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งนะแบบฉุกละหุกมากๆนะคะเตรียมตัวไม่ทันนะ แถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหมเนาะ ท้องทุ่งแถวนี้นะคะดูนะคะ ฝั่งข้างพ่อนะคะเป็นทุ่งนาเขียวเลยนะคะก็ทำนาปังกันนะ นี่ฝั่งแม่นะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูไหนล่ะ นี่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  นี่นะคะ เป็นทุ่งนานะคะเป็นทุ่งนาเด้อ แถวนี้สงบมากๆเลยนะคะอยากจะจอดรถ ทำท่าเลี้ยงควายแอปเลี้ยงควาย มีวัวควายเยอะนะคะแถวนี้นะเขาแบบยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะนะคะ หมู่บ้านแถวนี้นะคะ น่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆนะพอนะแต่นี่เปลี่ยวเหลือเกินกว่าจะออกไปถึงถนนใหญ่นะ พอไปถึงร้านใหญ่นะคะถึงติดถนนใหญ่พวกเราก็ไม่กินกันนะพอไม่กล้าจอดกินเพราะว่าคนเยอะ คือแบบ เอ่อท่ามกลางผู้คนนะทั้งกินแล้วก็ยิ้มทักทายผู้คนแบบนี้คือแบบบางคนก็แบบแม่ชมพู่ใช่ไหม ก็ คือมัน ไม่รู้สินะ ความรู้สึกที่เราไม่เคยชินนะคะเมื่อก่อนนะมันไม่ไม่ใช่แบบเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะมีคนรู้จักพอมีคนรู้จักเขาก็จะมาทักทายกินบ้างไม่กินบ้างนะคะไม่เหมือนกินที่บ้านนะ มีเวลาออกไปข้างนอกสิ่งที่แม่ชมพู่เอ่อเสียความรู้สึกมากๆก็คือแบบ ทักผิดนะ เยอะมากนะคะ คนทักผิดนะ จะแปลงร่างยังไงวะ <laughs> นะคะแต่ มีหลายคนที่ทักผิดในที่สาธารณะก็ยังพออภัยนะคะเพราะว่าเราอยู่ในที่สาธารณะแต่ว่า อยู่ที่ร้านผ้าเราเองนะคะอยู่ที่บ้านแม่นะแบบว่ามาทักเราเป็นป้านะคะแบบโอ้ย มุเจ้าก็ได้ลิโตนคอยแน่ คือ คืออยากจะขึ้นป้ายว่านี่ บ้านแม่ชมพู่นะคะแต่จริงๆแล้วคือร้านผ้าแม่ชมพู่นะคะแต่แต่ไม่น่ามาไม่น่าเรียกแม่ว่าป้าเลยนะคะแบบ โอ้โหแบบ เหมือนชีพจรหยุดเต้นเลยนะแม่น่ะ พอใครมาเรียกเราว่าป้าที่บ้านเรานะ ป้าจุดๆๆนะคะ ไม่ใช่ป้าที่หมายถึงความแก่นะคะแต่แก่นี่แม่ไม่เป็นไร ใครจะเรียกแก่เรียกดำเรียกเขียวอะไรได้หมดนะแม่ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าแม่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความพร้อมความสวยหรูสวยงามนะคะไม่ได้แคร์เลยนะคะสำหรับความขี้เหร่นะคะ นะ ที่แม่แคร์คือกระเป๋าในตังในกระเป๋ามากกว่านะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> ความสุขมากกว่านะคะ ใครจะเรียกอะไรก็ช่างเขาแต่อย่าเรียกแม่ว่าป้านะ <laughs> เรียกผิดชีวิตเปลี่ยนรอยยิ้มก็เปลี่ยนเป็นบูดทันที นะคะ <laughs> คลิปนี้ อันนี้คือ เราใช้ไม้เซลฟี่นะพ่อเนาะ
ครับ
มือก็จะสั่นนะคะเพราะว่าทางแถวนี้เป็นทางแบบ ยังไม่ใช่ทางสี่เลนนะเป็นทางเหมือนถนน เข้าหมู่บ้านเล็กๆนะคะแต่ว่านี่ทางก็จะขยกขยเยกโยกเยกต้องขยับกล้องไปมานะคะเพราะว่ามือสั่นนะคะ ทางค่อนข้างจะ ยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพ่อนะยังมีหลุมมีอะไรอยู่นะ
ครับ
คลิปนี้ จบไว้เท่านี้ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่า
ฝากน้องไอซ์ Channel ด้วยนะครับ
<laughs> ฝากน้องไอซ์ Channel แล้วก็ลูกอีกล่ะ
เงิน อะไรก็
แนนจู่ศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
อาจารย์ สหายพายุ
สหายพายุศูนย์แปด พี่อะไรล่ะ
<laughs> พี่ชายก็พี่ชมพู่เพชรนะคะชมพู่เพชร
ชมพู่เพชร ศูนย์แปดนะศูนย์แปดนะ
ศูนย์แปดนะ
ครับ
ทีมช่องแปดนะคะนะเป็นทีมนักข่าวนะคะมีช่องของตัวเองทำพร้อมๆกันเลยนะคะกับแม่ชมพู่นะคะทำพร้อมกัน แล้วก็พวกเราสนุกนะคะที่ได้ทำยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ติดตามชีวิตตัวเองนะคะตามติดชีวิตตัวเองนะคะ นะ ช่องแม่น้องชมพู่ Family นะคะฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายหากินก๋วยเตี๋ยวก่อนหิวหิวหิว
สวัสดีครับ